ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โทมัส พิเชยน หงษ์ภักดี
สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับ อี พี ที่แล้วครับผมอธิบายในเรื่องของวิกฤตของความเหลื่อมล้ำในระดับโลกนะครับ <coughs> ซึ่งมีโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับเป็นตัวเร่งหลักเลยครับโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นมาแล้วทำให้ กุญแจสำคัญที่สุดที่จะแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า ได้ก็คือวัคซีนแต่วัคซีนเหล่านี้กลับถูกครอบครองนะครับแล้วก็ผลิตโดยเอ่อเรียกว่าประเทศที่เป็นพี่ใหญ่ของโลกอเมริการัสเซียจีนนะครับเหล่านี้แหละแล้วก็ทำให้ ธุรกิจนะครับหลายๆธุรกิจของบริษัท ที่อยู่ในประเทศใหญ่ๆเหล่านี้เนี่ยได้อานิสงส์ไปจากการที่สามารถที่จะกลับมาเปิดเศรษฐกิจได้เร็วขึ้นในขณะที่ประเทศที่อยู่ในกลุ่มประเทศยากจนหรือกำลังพัฒนาต้องพึ่งพาธุรกิจในเชิงอุตสาหกรรมที่ต้องใช้แรงงานหรืออุตสาหกรรมท่องเที่ยวเช่นประเทศไทยอย่างเรานะครับเราก็ยิ่งได้วัคซีนช้าได้วัคซีนช้าก็กลับมาเปิดเศรษฐกิจได้ยากนั่นคือที่มาของอัตราความเหลื่อมล้ำแล้วผมได้ไล่เรียงไปแล้วสำหรับตัวเลขของความเหลื่อมล้ำว่ามันห่างขนาดไหนนะครับใน อี พี ที่ผ่านมาทีนี้ผมทิ้งท้ายไว้ตอนที่แล้วในเรื่องของคำว่า stagflation นะครับ ในอีกหนึ่งสภาวะทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในช่วงวิกฤตเนี่ยครับมันมีส่วนที่ทำให้เกิดช่องว่างระหว่างความมั่งคั่งระหว่างกลุ่มมหาเศรษฐีแล้วก็ประชาชนทั่วไปในทุกมุมโลกและนั่นก็คือที่มาของคำว่า stagflation stagflation มาจากสองคำที่เอามารวมกันครับมาจากคำว่าคำแรกคือ stagnation stagnation แปลว่าอะไร stagnation คือภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวจากอัตราว่างงานที่สูงนะครับก็แปลว่าในช่วงที่เศรษฐกิจมันชะลอหรือมันหดตัวเนี่ยครับ บริษัทห้างร้านก็ค้าขายฝืดเคืองพอค้าขายฝืดเคืองไม่มีเงินไม่มีเงินก็ไม่มีปัญญาที่ไปจ้างคนมากขึ้น ก็ต้อง freeze หรืออาจจะต้องลด มีการ lay off คนออกไปด้วยซ้ำซึ่งเราก็จะเห็นในช่วงเวลาแบบนี้นะครับว่า แม้กระทั่งบริษัทใหญ่ๆครับหรือไปกระทั่งรัฐวิสาหกิจอย่างการบินไทยก็จำเป็นที่จะต้องลดการจ้างคนต้อง lay off คนต้องมี early retire นั่นแหละครับคือคำว่า stagnation ที่เป็นภาวะเศรษฐกิจชะลอหรือชะงักจากอัตราการว่างงานที่สูงนะครับอีกคำหนึ่งครับ inflation นะครับ inflation ง่ายๆเลยครับถ้าใครเรียนเศรษฐศาสตร์มาจะเข้าใจคำนี้คือภาวะเงินเฟ้อนะครับคือภาวะที่ข้าวของมันราคาแพงขึ้นนะครับในขณะที่เงินรายได้ในกระเป๋าคนเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มขึ้นในอัตราเร็วเท่านั้นนะครับทีนี้เมื่อเอามารวมกันแล้วฮะก็สรุปได้ง่ายๆครับว่าประชากรมีรายได้ลดลงแต่ราคาสินค้าต่างๆกลับสูงขึ้นนะครับ ประชากรมีรายได้ลดลง จากการที่อาจจะได้เงินเท่าเดิมฮะคนได้รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็อาจจะ หนึ่งหมื่นห้าพัน เท่าเดิมแหละฮะแต่ข้าวแกงข้างบ้านนะจากเดิมยี่สิบบาทวันนี้มันขายยี่สิบบาทไม่ได้เพราะอะไรต้นทุนทุกอย่างมันสูงขึ้นหมดเลยถ้ายังขายยี่สิบบาทแม่ค้าก็ขาดทุนก็ต้องขายยี่สิบห้าบาท แต่เงินในกระเป๋า มันได้รับเงินเดือนเท่าเดิมคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับนี่ก็ไปดูฮะ สาเหตุหลักครับของไอ้คำว่า stagflation เนี่ยมันเกิดจากนี่ฮะ สาเหตุมาจากที่ราคาสินค้าโภคภัณฑ์ครับจำพวกทองหรือเซมิคอนดักเตอร์ครับซึ่งเป็นส่วนประกอบของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะฮะมีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับอีกตัวหนึ่งคือดัชนีราคาน้ำมันน้ำมันดิบในตลาดต่างๆครับมีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ปีที่แล้วครับในช่วงที่โควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า มันระบาดหนักๆเนี่ยนะครับราคามันอยู่สามสิบห้าเหรียญสหรัฐนั่นเองต่อบาร์เรลนะครับ พอมาปีนี้ฮะปีเดียวนะมันพุ่งพรวดจากสามสิบห้ามาเป็นเจ็ดสิบห้าเหรียญสหรัฐ ตอนนี้ผมกำลังอธิบายอยู่นี่อยู่ในประมาณกลางเดือนสิงหาคมนะฮะมันก็ปรับลดลงมาหน่อยประมาณหกสิบแปด หกสิบเก้าเหรียญสหรัฐแต่มันก็อย่าลืมมันก็ยังสองเท่าอยู่ดีนะครับปัจจัยที่ทำให้อัตราราคาสินค้าโภคภัณฑ์พวกนี้มันสูงขึ้นเพราะอะไรฮะเพราะประเทศใหญ่ๆนะครับมันกลับมารีซูมหรือสามารถเปิดเศรษฐกิจได้ ความต้องการในการใช้สินค้าโภคภัณฑ์นี้ก็กลับมานะครับ เอ่อเซมิคอนดักเตอร์ทุกวันนี้ขาดตลาดเพราะทุกคนจะต้องใช้นะครับทุกคนจัดหาเข้ามารถ อี วี ก็ต้องผลิตนะครับก็แย่งชิงกันครับว่าใครจะได้ตัวเซมิคอนดักเตอร์ไปคนนั้นก็มีโอกาสที่จะทำให้ ธุรกิจใหม่ๆมันวิ่งได้เร็วขึ้นตัวเองก็มีโอกาสที่จะเป็นผู้นำทางเศรษฐกิจของโลกนะครับน้ำมันก็แบบเดียวกันฮะพอเศรษฐกิจมันเริ่มมีการขับเคลื่อนฮะการขนส่งการแรงต่างก็ต้องใช้น้ำมันนะครับก็ปัจจัยภาพรวมเนี่ยฮะก็เลยทำให้มหาเศรษฐีระดับ billionaire millionaire ทั้งหลายเนี่ยครับที่ถือครองความมั่งคั่งผ่านทรัพย์สินประเภทหุ้นอสังหาริมทรัพย์หรือกองทุนต่างๆ ก็เลยได้รับอานิสงส์มหาศาลครับจากราคาสินทรัพย์โภคภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ที่มันเพิ่มสูงขึ้น คือเขาก็ไปถือหุ้นของสินทรัพย์เหล่านี้ฮะผ่านกองทุนบ้างล่ะผ่านอะไรในการลงทุนต่างๆนะครับนอกจากนี้ฮะพวก หุ้นของกลุ่มเทคโนโลยีการแพทย์วัคซีนต่างๆเนี่ยก็สูงขึ้นฮะ แล้วเวลาหุ้นเหล่านี้สูงขึ้นใครได้ประโยชน์ครับมหาเศรษฐีทั้งหลายแน่นอนก็มันเราไม่ว่ากันนะฮะเพราะว่าเศรษฐีเขาก็ต้องมีวิธีในการลงทุนถูกไหมฮะ แต่ว่าเรามองอีกด้านหนึ่งฮะผู้ที่มีรายได้น้อย ทุกวันนี้ไม่ต้องพูดถึงลงทุนเลยครับเอาแค่มีสตังค์ให้พอกินวันพรุ่งนี้จะกินอะไรบางทียังไม่รู้เลยเงินพรุ่งนี้จะได้หรือเปล่าวันพรุ่งนี้จะออกไปขายของจะมีจะมีคนซื้อหรือเปล่าจะขาดทุนไหมยังไม่รู้เลยนะครับนี่แหละฮะคือความเหลื่อมล้ำอันเนื่องมาจากโครงสร้างเราไม่ว่ากันนะฮะเราไม่ว่าเราผมพูดในแต่ละ อี พี เนี่ยผมไม่ได้ ไม่ได้เจตนาที่จะแซะหรือจะว่าผู้ที่เรียกว่าอาจจะมีถือครองความมั่งคั่งเราแน่นอนก็คือถ้ามีความรู้แน่นอนก็ต้องเอาความรู้นั้นไปพยายามหารายได้นะครับสร้างความมั่งคั่งให้มันสูงขึ้นทำกันเป็นปกติทั่วโลกทำกันนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่คอมเพลนกันแต่เรากำลังมองอีกด้านหนึ่งครับว่า ปัญหาเนี้ยฮะที่มันเกิดการถ่างอย่างมหาศาลระหว่างผู้ถือครองความมั่งคั่งกับผู้ที่ต้องตกหุบเหวของ เอ่อสภาวะฝืดเคืองทางการเงินหรือปัญหาทางการเงินเนี่ยมันเป็นปัญหาใหญ่ขนาดไหนนะครับ ทีนี้มาดูในประเทศไทยครับ กลับมาที่บ้านเราครับศูนย์วิจัยหลายแห่งก็พบฮะ ออกผลวิจัยมาในทำนองเดียวกันเลยฮะว่าแนวโน้มหนี้ภาคครัวเรือนต่อ จี ดี พี ในกลุ่มผู้มีรายได้ต่ำนะมีโอกาสขยับไปถึง แปดสิบเก้าถึงเก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ สูงที่สุดในรอบ หลายสิบปีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีประชากรเพียงแค่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นฮะที่เป็นผู้ที่มีเงินออมนะฮะมากไปกว่านั้นก็มีเพียงแค่ สี่สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในกลุ่มดังกล่าวนะฮะที่เป็นคนที่มีเงินออมมากกว่าสามเดือนจากค่าครองชีพนะซึ่งซึ่งอันนี้สะท้อนปัญหาความสามารถในการออมเงินของคนไทยนะครับในขณะที่ภาระหนี้จากเงินกู้ของผู้ประกอบธุรกิจรายย่อยก็สูงมากนะฮะเรียกว่าภาระหนี้เงินกู้เนี่ยเพิ่มขึ้นรายรับกลับลดลงนะครับ ก็เนี่ยแหละครับ ปัญหา ของความเหลื่อมล้ำแล้วก็คำว่า stagflation นะครับที่เป็น ปัญหาประกอบกันของ ภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวแล้วก็อัตราการว่างงานที่สูงประกอบกับภาวะเงินเฟ้อพอรวมกันปั๊บมันยิ่งทำให้คนที่ไม่มีรายได้ ยิ่งไม่มีรายได้หนักเข้าไปอีก นอกจากไม่มีรายได้หนักเข้าไปอีกต้องไปซื้อของแพงขึ้นอีก เรียกว่าเรียกเรียกว่าเป็น ผีซ้ำด้ำพลอยนะครับคือจากเดิมเนี่ยเงินก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่เดินออกจากบ้านไปปั๊บ เหมือนเงินมันน้อยลงนะฮะเพราะว่าต้องไปซื้อของที่แพงขึ้นอยากกินข้าวหน้าหมูทอดอยากกินไข่พะโล้สักถุงนึง ไม่ได้ไข่ จากเดิมเนี่ยอาจจะได้ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ต้องไปลดไปเหลือไข่ไก่เบอร์สาม โปรตีนที่ได้ก็ลดลงไปแบบนี้แหละฮะ นี่คือปัญหาที่มาจากคำว่า stagflation บางคนก็นิยามเรื่องนี้ว่าเป็นยาพิษคนจนสวรรค์คนมั่งคั่งนะครับ เราก็คงไม่สามารถไปตัดสินได้ครับว่าเรื่องนี้มันผิดหรือถูกเพียงแต่ว่าเราเห็นชัดเจนว่ามันเป็นปัญหานะครับ แล้ว จากที่ผมได้พูดมาทั้งสอง อี พี ติดต่อกันในเรื่องของวิกฤตความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นในโลกนี้นะครับ คุณผู้ฟังคิดว่าท่านจะมีส่วนช่วยแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไร ท่านเองอยู่ในสถานะแบบไหน ทุกอย่างเปิดกว้างครับ เอาข้อมูลนี้ลองไปพินิจพิเคราะห์ดูแล้วท่านอาจจะมองเห็นบางอย่างว่าท่านจะอยู่ในกลไก ที่ผมได้อธิบายไปนี้อย่างไรนะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วพบกันใน อี พี ต่อไปสวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โทมัส พิเชยน หงษ์ภักดี